สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ในช่อง Dr.V Channel นะครับกับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับแล้วก็ยังไปออกอากาศอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ในเพจสู้โควิดพิษโลกนะครับ Save พิษณุโลก We Save with หมอวีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับจากท่านผู้ชมทั้ง2ทางเลยนะครับนะเช้าวันนี้นะครับเป็นเช้าวันศุกร์ที่10เมษายนพุทธศักราช2563นะครับใกล้สงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้วเนาะก็แต่สงกรานต์ปีนี้เราคงไม่ได้ออกไปสาดน้ำเล่นกันนะเราสาดน้ำเล่นกันอยู่ในบ้านกันแล้วกันนะครับนะก็ส่งความสุขกันอยู่ในบ้านนะครับ เช้าวันนี้นะครับผมเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของนักกีฬานะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบวิ่งนะ ก็ไปวิ่งนะจริงๆเคยวิ่งมาราธอนนะจบวิ่งมาราธอนครั้งหนึ่งนะเมื่อปี 2013 นะครับนะ 42.195 กิโลที่สุโขทัยมาราธอนนะครับโอ้โหกว่าจะจบมาราธอนได้ <laughs> แทบแย่นะแทบจะไม่ไหวนะหลังจากวิ่งมาราธอนครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ได้วิ่งมาราธอนอีกเลยนะครับก็จะวิ่งฮาฟมาราธอนวิ่งมินิมาราธอนนะก็วิ่งแล้วก็ต่อมาก็มาวิ่งออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับแต่ก็คงยังวิ่งอยู่เรื่อยๆนะ แต่ที่มีงานไหนก็คงจะอยากไปสมัครอีกนั่นแหละนะแต่ช่วงนี้คงต้องพักยาวครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ยงภู่วรวรรณนะครับ ท่านเป็นศาสตราจารย์ด้านไวรัสวิทยาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็พูดถึงเรื่องโควิด -19 กับนักกีฬานักวิ่งในยามวิกฤตนะก็เห็นว่าน่าสนใจดีนะครับก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับอาจารย์บอกว่านักกีฬานักวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะการที่เราจะมีร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นเกราะป้องกันอันหนึ่งไม่ให้เกิดโรคโควิด -19 ได้ง่ายนะถือเป็นการป้องกันโรคได้นะถ้าเราแข็งแรงเนี่ยนะครับแล้วก็ถึงเป็นเนี่ยความรุนแรงก็จะไม่สูงได้นะสิ่งสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยการนอนหลับให้เพียงพอนะ เพื่อนๆจะต้องนอนหลับให้เพียงพอนะครับมีหลายงานวิจัยเลยนะครับที่บอกว่าการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันโรคได้และติดโควิด -19 ได้น้อยลงนะครับ แล้วก็มีการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะและก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ3อย่างเนี้ยนะครับคือการนอนหลับให้เพียงพอการรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่และดื่มน้ำด้วยนะและก็การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักกีฬาโดยเฉพาะพวกนักวิ่งมาราธอนทั้งหลายเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าเชื่อว่ามีร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วนะแต่ว่านะครับในช่วงนี้การดูแลที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของ physical distancing นะครับนะ physical distancing ก็คือการที่เราอยู่ห่างกับคนอื่นนะครับปัจจุบันเนี่ยเราถือที่ตัวเลขประมาณ2เมตรนะ นะครับลดการ movement คือการเคลื่อนไหวของประชากรในกลุ่มนักกีฬาเนี่ยเห็นไหมที่ต้องมีการซ้อมการไปเตรียมข้าวของการกินการจับในเวลาไปงานวิ่งทีก็จะไปรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์แนะนำว่าเราเป็นไปได้เนี่ยเราจัดอย่าเพิ่งจัดนะครับถ้าเราจะออกกำลังกายกันเองเนี่ยนะครับในสวนสาธารณะหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่านะให้คำนึงถึง physical distancing โดยต้องกำหนดระยะห่างทางสรีระเนี่ยไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับไม่ไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะถ้าวิ่งกับเพื่อนคน2คนเนี่ยก็เว้นระยะห่างให้ดีนะครับนะ การวิ่งเนี่ยก็จะไปใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยากนะเพราะว่าจะหายใจไม่ทันนะครับก็เลยจะต้องอาจจะนักวิ่งอาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับมีงานหนึ่งที่มาเขียนต่อท้ายอาจารย์นะที่แชร์กันในไลน์นะครับก็ จริงๆผมไม่เห็นบทความที่อาจารย์เป็นคนแนะนำนะแต่ว่าที่ลงในไลน์เนี่ยก็มีบอกว่านะครับไปเติมนะในไลน์เนี่ยมีไปเติมนะครับเติมของอาจารย์ซึ่ง ผมยังไม่เห็นยืนยันนะว่านี่เป็นของอาจารย์จริงๆนะแต่ก็มีบอกว่าหากการเดินออกกำลังกายเนี่ยแพร่เชื้อไปได้ 4-5 เมตรนะครับถ้าเป็นการวิ่งหรือการปั่นจักรยานแบบช้าๆเนี่ยแพร่เชื้อได้10 เมตรนะครับแล้วก็จะบอกว่าถ้าเป็นการปั่นที่เร็วมากเนี่ยจะสามารถแพร่เชื้อไปไกลได้ถึง20 เมตรนะแต่อันนี้ต้องยืนยันต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า ผมไม่เห็นใน Facebook อาจารย์นะครับแต่มีคนเหมือนมาตัดแปะเอาไว้อยู่ในไลน์ในช่องเดียวกันเหมือนอาจารย์เป็นคนบอกนะครับผมไม่รู้อาจารย์พูดในสถานการณ์อื่นหรือเปล่าแต่ว่าใน Facebook ของท่านอาจารย์ยงเนี่ยไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่คำแนะนำวันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะพอใช้ได้นะแต่เหมือนกับว่าให้เราเว้นระยะห่างมากกว่า physical distancing ธรรมดาตั้ง คือเป็น5เมตร10เมตร20เมตรเลยนะครับนะคือหมายความว่าในที่เขาเขียนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะเดินออกกำลังกายก็ให้ห่างกันประมาณ 4-5 เมตรถ้าให้วิ่งก็ห่างกัน10เมตรซึ่งยากมากนะแล้วก็ให้ปั่นจักรยานห่างกัน20เมตรนะครับนะอันนี้ก็เป็นบทความที่เขามาเติมนะทำให้เราเข้าใจไปว่าเหมือนอาจารย์ยงพูดนะครับนะ แต่ก็ไม่รู้นะอาจารย์ยงบอกตอนไหนนะครับนะ ทีนี้มีสารอันนึงจากชมรมเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทยนะครับก็เนื่องจากว่าตอนนี้มี สู้กับโควิดกันอยู่ใช่ไหมแต่แน่นอนแหละคนเกิดก็มีทุกวันใช่ไหมพอทารกเกิดออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะหรือญาติๆนะก็ไปเอาหน้ากากเนี่ยนะครับไปใส่ให้ทารกนะ คุณหมอเลยออกมาเตือนนะครับว่า เราไม่ทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าทารกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหายใจทางปากได้นะคือเขาไม่มีความสามารถที่จะสูดลมหายใจลึกๆได้เหมือนผู้ใหญ่นะเวลาที่เรารู้สึกว่าเราหายใจไม่พอเนี่ยเราอาจจะอ้าปากช่วยใจแรงๆเข้าไปช่วยได้นะซึ่งในทารกเนี่ยไม่ทำแบบนั้นนะครับนะและอีกอย่างนึงคือวัสดุต่างๆเนี่ยที่ทำหน้ากากเนี่ยอาจจะไปบาดผิวนะซึ่งทารกเนี่ย ผิวเขาบางนะครับและใส่ก็ไม่ได้พอดีหน้านะบางทีไปใส่โดนตาเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับให้เอาหน้ากากเนี่ยไปปิดหน้าทารกนะครับแต่คนที่ดูแลทารกเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องล้างมือตัวเองให้สะอาดนะคนที่ไม่สบายอย่าไปยุ่งอย่าไปเข้าใกล้เด็กทารกเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่ให้นำเด็กทารกเนี่ยออกนอกบ้านยกเว้นว่าจะต้องพาไปฉีดวัคซีนนะครับนะ หากจะไปอยู่ในที่ชุมชนก็ให้เอาทารกเนี่ยออกห่างกับคนอื่นอย่างน้อย 2 เมตรนะครับและไม่ว่าใครก็ตามงดการไปเยี่ยมนะตอนนี้ไม่ต้องไปเกรงใจกันนะใครที่จะมาเยี่ยมลูกหลานเรานะที่เป็นทารกแรกเกิดเนี่ยอย่าเพิ่งให้เยี่ยมนะครับขอให้ส่งกำลังใจกันทาง ข้อความก็พอนะครับนะทีนี้มาดูตัวเลขของเช้าวันนี้กันบ้างนะครับวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อทั่วโลกรวมกัน 1,596,584 คนนะเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 95,402 คนนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น 355,401 คนนะ ในจำนวนที่ทำการรักษาอยู่ตอนนี้นะครับมี 1,145,781 คนนะครับเป็นผู้ป่วยที่อาการเบาๆนะอยู่ 1,096,828 คนนะครับก็คิดเป็นประมาณ 96% และมีผู้ป่วยที่อาการหนักอยู่ 48,953 คนนะครับคิดเป็น 4% นะครับของผู้ที่ทำการรักษาอยู่ทั้งหมดนะ ในจำนวนคนไข้ที่รักษาสิ้นสุดไปแล้วนะครับ 450,803 คนนะก็มีผู้ป่วยที่สิ้นสุดการรักษาแบบหาย 355,401 คนนะครับคิดเป็น 79% นะแล้วก็มีสิ้นสุดการรักษาแบบเสียชีวิต 95,402 คนคิดเป็น 21% นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ ทีนี้จำนวนตัวเลขที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยวันนี้ผมจะเริ่มนะเอากราฟเดียวมาให้เพื่อนๆดูนะเป็นกราฟ logarithmic graph นะครับคือเวลาที่ การติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะถ้าเราพลอตกราฟง่ายๆนะเราเรียกว่า linear นะครับ linear แปลว่าอะไรสมมติว่าวันนี้วันที่1มีกี่คนแล้วก็จุดลงไปวันที่2มีกี่คนแล้วก็จุดเข้าไป3มีกี่คนจุดเข้าไปอันนี้เขาเรียกว่ากราฟ linear นะ กราฟ linear เนี่ยเอามาใช้กับจำนวน ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นแบบ exponential เนี่ยดูแล้วมันช้านะดูแล้วมันตอบสนองช้าเพราะว่ากราฟมันจะชันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเอา log graph นะครับ logarithmic graph เนี่ยเป็นกราฟแบบยกกำลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนะ log graph เนี่ยจะบอกเราก่อนได้นะอย่างเช่นเวลาติดเชื้อมากๆเนี่ยอย่างกราฟอันเนี้ยนะครับในช่วงการติดเชื้อมากๆในช่วงเดือนประมาณกลางๆเดือนมีนาเห็นไหมดูที่ความชันของกราฟเนี่ยก็จะดูชันเยอะนะแต่เพื่อนๆมาดูตั้งแต่1 เมษายนนะตั้งแต่ช่วงเมษาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าความชันของกราฟเนี่ย เขาเริ่มที่จะไม่พุ่งอ่ะเขาเริ่มจะลับล่าไปหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็ตอบสนองได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเอาเป็น logarithmic graph นะครับมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็ผู้ติดเชื้อในโลกเนี่ยยังคงสูงขึ้นนะครับแต่เหมือนกับว่าพลังของเขาเนี่ยน้อยลงคือ R naught เขาน้อยลงพลัง exponential จะลดลงเพราะฉะนั้นกราฟ log เนี่ยจะดูแล้วความชันลดลงนะครับ ทีนี้รายประเทศบ้างนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับยังเป็นผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดในโลกอยู่นะมี 463,512 คนนะครับก็เมื่อวานนะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ 28,585 คนนะครับมีผู้เสียชีวิตเมื่อวานเนี่ย 1,722 คนนะมีผู้เสียชีวิตสะสมรวม 16,510 คนนะครับนะ ทีนี้ข่าวจากนิวยอร์กนะนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีผู้เสียชีวิตถึง799 คนนะครับเฉพาะที่นิวยอร์กที่เดียวนะก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดตั้งแต่โรคระบาดมานะ แต่ว่านะครับตอนนี้มีคนที่นอนโรงพยาบาลนะอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย 18,279 คนนะครับจำนวนที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนจะสูงใช่ไหม แต่ว่าจะบอกว่าเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับจำนวนที่ admit เพิ่มใน ICU เนี่ยน้อยที่สุดเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 19 มีนาเป็นต้นมานะครับ ทางนิวยอร์กสรุปอย่างนี้ครับบอกว่า 18 วันนะหลังจากให้อยู่บ้านนะครับก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าเหมือนแนวโน้มจะดีขึ้นนะครับเป็น 39 วันตั้งแต่เจอเคสแรกในนิวยอร์กนะครับและเป็น 80 วันหลังจากที่พบเคสแรกในสหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขนี้บอกอะไรครับก็บอกว่านโยบาย Stay at Home เนี่ยเป็นนโยบายที่ใช้ได้นะครับทุกท่านครับยังเชื่อถือได้นะพวกเราจะต้อง Stay at Home กันไปอีกระยะหนึ่งเลยนะ ไล่ลงมานะครับนะ ผู้ติดเชื้อก็ดูเหมือนทางสเปนอิตาลีฟรานซ์เนี่ยก็ดูจะทรงๆและเริ่มมีแนวโน้มที่จะลดลงแล้วนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยวันนี้ตกมาอยู่หน้าที่3นะ มีผู้ติดเชื้อเมื่อวาน54คนนะครับรวมผู้ติดเชื้อทั้งประเทศเนี่ย 2,423 คนนะก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวาน54คนอย่างที่บอกนะครับเมื่อวานมีผู้เสียชีวิต2คนนะเพราะฉะนั้นรวมเสียชีวิตสะสมในประเทศไทย32คนนะครับมาเล่าถึงสถานการณ์ของประเทศไทยเพื่อนๆฟังบ้างนะในประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้มีคนที่หายไปแล้วนะติดเชื้อแล้วหายแล้วเกือบพันแล้วนะครับในประเทศไทยนะ940คนนะครับนะ เมื่อวานเนี่ยมีหายเพิ่มขึ้น52คนนะตอนนี้ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล 1,451 คนนะครับและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น2คนก็รวมเป็น32คนนะประเทศไทยอะนะอย่างที่บอกไปข้อดีของประเทศไทยเนี่ยมีเยอะนะมีข้อหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนๆใช่ไหมแล้วเพื่อนๆฮากันเยอะๆเลยนะ <laughs> ที่บอกว่าประเทศพวกเราเนี่ยบ่นได้จริงไหมเนี่ยจริงๆนะพวกเราบ่นกันนะบ่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นเหมือนพวกเราอะนะ ก็บ่นกันไปเฮฮาพอคลายกังวลไปพอคลายเครียดไปได้นะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยนะครับ ประเทศเราเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนเลยนะ ประเทศอื่นนะครับในอเมริกาในยุโรปเนี่ยนะเวลาที่ถ้าท่านป่วยนะ เป็นหวัดเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือจะไปโควิดอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าท่านกลัวเนี่ยนะ เขาจะบอกให้ท่านอยู่บ้าน นะครับแต่ประเทศไทยนะครับนะถ้าท่านป่วยเป็นโควิดนะแม้ท่านไม่มีอาการนะครับ คุณหมอจะพาท่านมานอนโรงพยาบาลทันทีนะโดยตามหลังๆนี้อาจจะเป็น hospitel นะครับก็คือเป็นโรงแรมที่จัดเป็นโรงพยาบาลเลี้ยงอาหาร3มื้อดูอาการเช้าเย็นนะนี่คือลักษณะของประเทศไทยนะครับประเทศไทยเป็นคนที่มีน้ำใจนะท่านจะบ่นยังไงก็บ่นไปเถอะแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าวัดผลกันจริงๆเนี่ยนะ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศของคนใจดีนะทุกคนช่วยกันเต็มที่เลยนะอาหารเหรอขาดตรงไหนร้องมาสิครับ นะเดี๋ยวมีคนไปช่วยเครื่องมือแพทย์ขาดตรงไหนร้องสิครับเดี๋ยวก็มีคนไปช่วยนะเนี่ยคือลักษณะของพวกเรานะซึ่งเวลาที่พวกเราเนี่ย ไม่มีเรื่องอะไรเนี่ยพวกเราก็จะปกติแล้วพวกเราก็จะว่ากันเรื่องนู้นเรื่องนี้นะนี่เป็นลักษณะของเราแต่ไม่รุนแรงนะสังเกตอย่างหนึ่งประเทศไทยเนี่ยเวลาต่อว่าอะไรกันก็จะไม่รุนแรงนะแต่พอเวลาที่เราเกิดเรื่องราวที่พวกเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยนะ หลายครั้งนะครับที่สังเกตนะอย่างหมูป่าเนาะที่ติดถ้ำน้องๆเนี่ยนะ โอ้ยเป็นน้ำใจคนไทยที่ดังไปทั่วโลกนะตอนนี้ก็เหมือนกันนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอวิกฤตนี้ผ่านไปเนี่ยพวกเราเนี่ยจะผ่านวิกฤตกันไปได้อย่างซอฟที่สุดอย่างดีที่สุดนะแต่ห้ามประมาทนะผมเอากราฟอัตราการพบผู้ป่วยรายใหม่มาให้ดูนะครับเมื่อวานเนี่ยพบน้อยลงใช่ไหม54 คนเนี่ยวันซืนเนี่ยเยอะหน่อยเหตุผลที่เยอะเมื่อวันซืนเนี่ยเรามีคำอธิบายได้ครับเพื่อนๆครับคือมีกลุ่มคนที่กลับมาจากอินโดนีเซียใช่ไหมครับเราก็ล็อกเขาไว้แล้วเราก็ไปตรวจนะแล้วก็เจอเชื้อจริงๆนะก็เลยทำให้ตัวเลขของวันซืนเนี่ยสูงขึ้นไปหน่อยนึงนะแต่ตัวเลขวันนี้ก็กลับมาประมาณ2หลักเหมือนเดิมนะก็ลุ้นกันต่อนะว่าเนี่ยจะกี่หลักนะก็ขอให้2หลักหรือ1หลักก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็คือตัวเลขของประเทศไทยนะครับทีนี้มีตัวเลขของพิษณุโลกนิดนึงนะเนื่องจากผมอยู่พิษณุโลกผมก็เลยเอาตัวเลขพิษณุโลกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงตัวเลขของพิษณุโลกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสรุปว่าในพิษณุโลกเนี่ยมีผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมด6รายนะครับนะเมื่อวานเนี่ยไม่พบรายใหม่นะรายที่6เนี่ยพบเมื่อวันซืนนะครับนะแล้วก็6คนเนี่ยหายกลับบ้านแล้ว3คนนะครับนะเหลืออีก3คนนะที่ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สะสมที่ต้องเฝ้าระวัง192คนนะครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่13คนกำลังรอผลตรวจอยู่อีก4คนนะครับนะ ก่อนจะจบคลิปนะครับก็คุยกันเล่นนิดนึงนะคือตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยกันนะ พวกเราอยู่ด้วยกันนะครับนะทั้งโลกเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ โดยเฉพาะ ประเทศไทยเนี่ยพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักใคร่กันดีด้วยนะครับท่านไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เพียงลำพังนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความเครียดมีความกังวลอยู่ไม่รู้ทางข้างหน้าเลยนะขอให้ทุกท่านรู้ไว้นะครับว่า ไม่ใช่ท่านคนเดียวครับผมเองนะก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับพวกท่านนั่นแหละนะและทุกคนในโลกเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันทั้งหมดนะ และพวกเราเนี่ยจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ สถานการณ์เนี่ยจะผ่านไปแน่ๆนะในวันใดวันหนึ่งนะจะช้าจะเร็วไม่รู้นะแต่พวกเราก็จะต้องผ่านไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะก็คือการมีน้ำใจให้กันนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคนไทยเนี่ยเป็นบุคคลที่ มีน้ำใจนะมีน้ำใจคนไทยเราเป็นประเทศที่มีทุกศาสนาจริงนะครับทุกศาสนาในประเทศไทยเนี่ยก็สอนกันอย่างดีนะไม่ว่าจะศาสนาคริสต์นะก็สอนถึงความรักใคร่นะรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตัวเองนะครับ จริงๆศาสนาคริสต์ให้รักเพื่อนบ้านมากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับในศาสนาอิสลามก็สอนนะเกี่ยวกับความรักนะในหมู่พวกพ้องอย่างดีเยี่ยมนะในศาสนาพุทธเองเนี่ยก็สอนนะเกี่ยวกับเรื่องของเมตตานะครับ คำว่าเมตตาเนี่ยก็คือคำเดียวกันกับคำว่ามิตรคำว่าไมตรีนะเป็นคำคำเดียวกันนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยมีลักษณะของเมตตาเยอะนะ การเมตตากันเนี่ยไม่ใช่ว่าพอกลางคืนเราสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็มาท่องสัพเพสัตตาอเวราโหตุอัพยาปชาโหตุอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเราแผ่เมตตานะครับ จริงๆอันนั้นก็เป็นการแผ่เมตตาด้วยปากนะซึ่งก็ดีนะทำด้วยก็ดีนะแต่จริงๆแล้วการแผ่เมตตาจริงๆเนี่ยคือการแผ่เมตตาด้วยใจนะแผ่เมตตาด้วยใจคืออะไรนะเราเจอคนเรายิ้มให้เราเห็นใครขาดตกบกพร่องอะไรเราช่วยเหลือเราให้อภัยกันในยามที่เราทะเลาะกันนะครับเราช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นด้านเงินทองหรือด้านแรงกำลังเนี่ยอันนี้คือการแผ่เมตตาจริงๆนะครับนะซึ่งการแผ่เมตตาจริงๆเนี่ยผลของการแผ่เมตตาเนี่ยนะคนอื่นก็จะรักเราตัวเราก็จะมีความสุขด้วยนะอันนี้เป็นลักษณะของเมตตานะครับนะพอเราแผ่เมตตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราช่วยสังคมเราทำอะไรได้เราก็ทำนะครับ นะสังคมของเราเนี่ยก็จะรับความเมตตาจากเรานะลองสังเกตสิครับนะถ้าเรารับเมตตาจากใครเราจะมักจะเมตตาคนคนนั้นตอบจริงไหมนะ แล้วสังคมเราเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเรามีแต่เมตตาให้กันนะสังคมเราเนี่ยจะน่าอยู่ขนาดไหนในวิกฤตเนี่ยยังมีโอกาสนะครับมีโอกาสให้เราได้แสดงน้ำใจให้แสดงเมตตาต่อกันนะเป็นมิตรเป็นไมตรีต่อกันนะครับแม้เราจะอยู่ในวิกฤตก็ตามแต่เราอยู่ในวิกฤตที่ประกอบไปด้วยสังคมชุมชนที่มีแต่เมตตากันผมเชื่อว่าในสังคมในชุมชนเราเนี่ยก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ อย่างมีความสุขอย่างมีความทุกข์น้อยที่สุดน้อยกว่าในสังคมอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับเนี่ยเรามาแผ่เมตตาให้กันและกันนะครับ อย่าไปเมตตาโดยแค่ท่องบทสวดมนต์นะแต่ขอให้พวกเราเมตตาด้วยการให้ด้วยการยิ้มให้กันด้วยการช่วยเหลือกันนะครับด้วยการช่วยร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรบางอย่างเช่นตอนนี้พวกเราจะต้องอยู่บ้านให้มากที่สุด stay at home นะครับเราก็ต้องเมตตากันเราต้องทำแบบนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเมตตาต่อกันและขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ